คือมันต้องมาแล้วอะครับเน็ตมาเบิลนะ ถ้าไม่มาเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีตัวรีวิวแน่นอนปั๊บโอ้โห เอ็งขำเลยเนี่ย เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะฮะแล้วก็คลิปในวันนี้เลยก็เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาตู้ใหม่กันนะครับก็เป็นตู้ของอาเธอร์แดงตัวนี้เลยแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะหมายถึงตู้นี้นะครับเป็นอาเธอร์แดงนะแต่ต้องบอกเลยว่าอาเธอร์แดงตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ใช่ตัว face นะครับเป็นตัวปกติที่หาได้ตามตู้ทั่วไปไม่ใช่ตัว face แบบเกาเทอร์เขียวหรือว่าเป็นตัวอย่างป่าฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ใช่นะ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงเปิดตู้นี้เพราะว่าอาเธอร์แดงตัวนี้เป็นตัว key ใน Final Boss Season 9 ผมเลยต้องมาเปิด1การันตีเพื่อเอาอาเธอร์แดงนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้พี่จะเกลือหรือเปล่านะหลังจากที่ตู้ Re:Zero ของเซิร์ฟเอเชียผ่านไปแล้วโอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงมันนะครับก็ปล่อยมันไปนะทุกคน ต้องบอกเลยว่าคลิปในวันนี้เราก็แบบไม่อยากจะโม้เยอะไงนะ หลังจากที่โม้ไปแล้ว3คลิปก็เกลือไปทั้ง3คลิปเลยนะครับอย่างชอบ ก็มีน้องๆบางคนบอกมา <laughs> บอกว่าเอ้ยทำไมพี่หมีไม่ขอเน็ตมาเบิลล่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองขอดูแล้วกัน
Okay.
เน็ตมาเบิลคุณต้องให้ผมแล้วผมจะขอกราบงามๆสัก1 step เลยอะคือมันต้องมาแล้วอะครับเน็ตมาเบิลนะถ้าไม่มาเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีตัวรีวิวแน่นอน ก็ขอให้ผมรีวิวแล้วก็มีตัวตี Final Boss Season 9 อย่างสะดวกสบายด้วยเถิดก็มาคือเนี่ยมันจะได้การันตีแน่นอนนะครับ1ตัวแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่จะได้เพิ่มมาสักตัว2ตัวหรือเปล่าไปก็อย่างที่ บอกไปหลายๆคลิปนะครับว่าฝากทุกคนด้วยนะฮะกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการเปิดกาชาของพี่นะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับไปทุกคนเราก็ไปเปิดกาชาตู้ใหม่อาเธอร์แดงดีกว่านะครับ step up ของตู้เนี้ยก็มีหลายตัวที่อยากได้นะมีวาเลนติ Mark II ที่ยังไม่เคยมีนะครับก็อยากได้
Please.
นะฮะ โมโนฟ้าก็ไม่เคยมีนะก็อยากได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไม่ต้องมานะครับ <laughs> ที่เหลือนี่คือเกลือแดกมากนะครับอย่ามานะพวกเองนะก็อย่างที่เรารู้กันดีว่าตู้ step up ตู้เนี้ยมันจะเหลือ1เพชรทุกๆ step ที่2 step ที่7แล้วก็จะการันตี SSR 1 ตัวใน step ที่5แล้วก็ step ที่10จะการันตีอาเธอร์แดงตัวใหม่ แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงคือวันนี้ผมมีเพชรแบบพอดีเลยนะครับถ้าเปิดครบ10 step ก็หมดอ่ะหมดเกลี้ยงเหลือ0นะฮะไป เราก็ไปเปิดกาชากันดีกว่าทุกคน let's go step ที่1ไปฮะจะมาตั้งแต่ step ที่1เลยหรือเปล่าจานขอแบบสวยๆขอเปิดคลิปแบบสวยๆได้ไหม โอ้โห step ที่1ถามว่าเกลือไหมเกลือแน่นอนดูจากทรงแล้วปาบเอ้ย ไม่แน่ว่ะ ไม่แน่เหมือนกันนะไม่โดนต่อยนะครับโอกาสมาก็มีแต่เรามาดูกันว่าจะมาหรือเปล่านะฮะ มา เชิบโอ้โหสีฟ้าอย่างนี้ สีฟ้าอย่างนี้ก็ skip ดิจานโอ้ อาเธอร์ SR เพียบเลยเฮ้ยไม่ได้อยากได้เลยไป step ที่2 1เพชรไปฮะ เอาแล้วไง step ที่2มีหมู่ฮอกอย่างนี้ถือกิ่งไม้ไม่แปลงร่างด้วย ยังไงฮะยังไม่โดนต่อยเว้ยไม่โดนต่อยอย่างนี้โอกาสมาแล้วนะ แต่ถามว่าได้หรือเปล่าเน็ตมาเบิลคุณช่วยบอกผมทีว่ะ โอ้โห สีฟ้ายับยับบอกเลยว่าตู้นี้สีฟ้ายับยับตูมที่3มา ตูมที่3นี้ก็ยังเกลืออยู่เหรอ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไม่แปลงร่างถือกิ่งไม้อย่างนี้ยังไงครับไม่โดนต่อยนะฮะ skip สีทองด้วย ยังไง เออโหสีฟ้าอ่อยมาเลยจานโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ถามจริงตูมที่4แล้ว step ที่4แล้วเฮ้ย SSR ไม่โผล่มาสัก step เดียวเลยเหรอ เอ้ยกระพริบตาด้วยยังไง ไม่แปลงร่างนะครับดาบหักปับปับ ไม่โดนต่อยวะ ไม่โดนต่อย จะมาหรือเปล่า step ที่4นี้ มา ก็เป็นสีฟ้าอีกเหรอเฮ้ย ถามจริง โอ้โห โอ้โหจานเดี๋ยวนี้จานแบบมือบอดเกินช่วงเนี้ย มือบอดแบบบอดจัดๆอ่ะคือเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ SSR เลยเหรอ มาถึง step การันตีแล้วไปครับก็หวังว่าอาเธอร์แดงจะมานะ ไม่ก็เป็นวาเลนติเขียวอ่ะสักตัวหนึ่ง มา อ่ะมีป่าด้วยรู้สึกมีป่านะเมื่อกี้ยังไงครับมีป่า การันตี2ตัวขึ้นไป จะ3ตัวหรือเปล่า สะท้อนกลับไปได้ด้วย skip แดงด้วยก็มาดิครับตูมนี้พี่มาชัวร์ว่ะ อาเธอร์แดงพี่มาชัวร์วาเลนติ Mark II พี่มาชัวร์ไปครับ ไปครับป่ามาช่วยน้องหน่อย ปับ มันต้องอย่างนั้น หูเอลซัน ไป เต็มเต็มหน้า โป้งไปดีครับ เต็มเต็มหน้าไป2ตัวขึ้นไปยังไงอุ้ย3ตัว3ตัวทุกคนตัวแรก ปับ ถ้าไม่มาเนี่ยบอกเลยว่า ไม่มีตัวรีวิวแน่นอน
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
นี่ไงเล่าอาเธอร์แดงตัวใหม่ไง อาเธอร์แดงตัวใหม่ไงเน็ตมาเบิลคุณให้ผมแล้วขอบคุณมากครับผมหลังจากที่ผมเกลือมานานไง เฮ้ยมาว่ะ step ที่5มาว่ะทุกคนหลังจากที่บ่นมานานว่าไม่มีอะไรเลยไง SR ตัวแรกก็เป็นเดฟรอส ตัวที่3ตัวนี้อีกตัวนึงปั๊บโอ้โห เอ็งขำเลยเนี่ย มาแล้วว่ะเฮลบลัมแดง เอ้ยไม่ใช่ดิเฮลบลัมฟ้า ตัวที่4กอกิอุสนะฮะตัวที่5รู้สึกว่าจะอีกนานนะครับกว่าจะ SR นะไป แล้วก็ ไอชู ดูโด ยังไง ไปครับไปครับตัวนี้หรือเปล่า SR นะครับ โอเค นี่แหละปั๊บ นี่ไงเล่านี่ไงเล่าทุกคน เป็นไงเป็นไงครับ วันนี้พี่มาชัวร์ว่ะน้องๆ step ที่5พี่ก็ได้อีกตัวหนึ่งแล้วเป็น2ตัวครับทุกคนพี่ก็ไม่อยากจะโมเยอะว่ะเจ็บคอว่ะช่วงนี้คือแบบ มือมันพระเจ้าอ่ะครับ เป็นไงมา2ตัวเลยอ่ะครับโอ้โหเกินจานทำไมจานดวงดีเกินน่ะ
โอ้โห
step ที่6ตอนนี้ผมเท่าทุนแล้วคือผมแบบคุ้มทุนแล้ว อะไรจะมาก็มาตอนนี้คือได้หมดแล้วนะครับ มา step ที่6แปลงร่าง2มีหมูฮอก โดนต่อยด้วย โดนต่อยด้วย เราไม่สนใจอะไรแล้วไง step ที่7 1เพชรไป ฟรีฟรีเพชรฟรี skip แดงด้วยแปลงร่าง2ยังไงฮะถือกิ่งไม้ ตับปับไม่โดนต่อย จะมาหรือเปล่า step ที่7นี้จะมาหรือเปล่า โอ้โหตัวสอนสีฟ้า ยังไง นี่ไงเล่าโดนยิงไปดิครับ SR เพียบเลย5ตัว เหนาะเหนาะโอเคไป step ที่8ไปฮะ ยังไง step ที่8นี้ยังไง เงียบกิฟยังไงครับ อับอับโอ้โหไม่โดนต่อยไงไม่โดนต่อยไง แปลงร่าง2ด้วย มา โอ้โหสีฟ้ารัวๆสีฟ้ารัวๆเลยเหรอจะไม่มาอีกแล้วเหรอ <laughs> ผมก็พูดเล่นไงเมื่อกี้แบบว่าเฮ้ยจะมาตัวไหนก็มาได้ไงอะไรจะมาก็มา แต่ก็ขอให้มาหน่อย <laughs> โอ้โหเราก็เคิมตามเกินไป มาฮะ ตูมที่9ยังไง ตูมที่9นี้ก็เงียบเลยแปลงร่าง2หมูฮอกเงียบกิ๊บเลย ตับตับโอ้โหยังชอบเลยว่ะ เรียบร้อยดัส2ตัวเลยนะ โอ้โห มา ตูมสุดท้ายแล้วตูมที่10 step ที่10นี้จะการันตีอาเธอร์แดง1ตัวแน่นอนนะครับไปฮะก็หวังว่าจะมาอีกสัก2ตัวนะ จะได้แบบมี ulti เยอะๆไงไป หมดตูดแล้วด้วย step นี้ยังไง เฮ้ยอย่าบอกนะว่า step นี้ก็ยังเงียบกิ๊บอ่ะ ตับ ไม่โดนต่อยนะ มาดัดก็แปลงร่าง2ด้วยยังไงครับ skip ทองด้วยนะ ยังไงฮะ นี่ไงเล่าสีฟ้ายับยับ บอกเลยว่าตู้นี้สีฟ้ายับยับ ยังไง โอ้โห SR อย่างนี้ก็เกลือไปแล้วก็จะการันตีอาเธอร์แดง1ตัวแน่นอน โอเคนะครับเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับทุกคนนะคลิปในวันนี้ก็ มือพี่มันก็มาหากาบมากเลยคือมันก็ไม่เกลือครับ นานๆทีอะนะพี่หมีของเราอะนะเราก็ไปอัพตัวละครกันดีกว่า นี่เลยนะฮะทุกคนอาเธอร์แดงตัวใหม่วู้ฮู้เป็นไง ดู ulti พี่ด้วย ulti พี่3อะครับ ไปครับอัพรัวๆบอกเลยว่าถามว่ามาไหมก็มา แต่ถ้าเกลือ step ที่5นี่คือเกลือทั้งตู้เลยนะ โอ้โห ค่อนข้างดุเดือดนะตู้ step เนี้ย นะครับถ้าพี่ไม่ได้ step ที่5นี่คือเกลือแดกทั้งตู้เลย ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเป็นยังไงต่อ <laughs> มันคงจะได้การันตี1ตัวแค่ตัวเดียวพอแล้วก็อัพดาวไปนะ ใช้บ้างเนี่ยดาวเนี่ยเต็มไปหมดนะครับ10ดาว โอเค เอาเรื่องว่ะ ก็เป็นตัวละครที่เอามาซับป่านะครับเอามาซับป่าฟ้าไม่ก็ทีมมนุษย์ทั้งหลายนะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับทุกคนอาเธอร์ UR ปรับอย่างเท่อะครับอาเธอร์ Excalibur แล้วก็แฟชั่นเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้กับตัวเก่าไม่ได้ใช่ปะไม่ได้นะครับก็ต้องซื้อใหม่นะฮะ ก็เป็นอาเธอร์ถ้าจะพูดง่ายๆก็คืออาเธอร์ Gen 2นี่แหละนะครับตัวนี้นะ โอเคตามนั้นนะครับไม่เกลือไงไม่เกลือนะน้องๆพี่ๆทุกคนนะก็รอติดตามกันได้นะครับว่าคลิปต่อไปก็ไปลง Final Boss Show กันดีกว่านะครับกับ Final Boss Season 9 One Speed แล้วก็ Delili โอเคคลิปในวันนี้ก็ขอตัวลาไปกับอาเธอร์แดงตัวนี้เลยถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะที่สำคัญเลยคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปของ Final Boss ตัวใหม่ทุกคนก็รอติดตามกันได้นะครับส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม